จะน้องไปไหน
พาผมไปไหน
ฮะ ไปออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ไปออกแรงหน่อยออกแรงดึงหนูหน่อย ดูสิว้าว น้องอินเทลจะไปไหนอ่ะ จะไปไหน พี่ธาราพาไปไหน ไปดึงไปดึงไปดึงแรงๆไม่ต้องเห็น
ซ้ายอีกรถมา
ไปชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย
รถมา
ไปชิดซ้ายหน่อย
รถซ้าย เดินไป
เห็นไหมน่ะเห็นรถไหมเห็นรถไหม ไปเดินไป
ไป
ไปเขียนน้องไป
เออเดินไป
โอเค ไป ให้มันเลี้ยงน้องได้หน่อยโตแล้วน่ะ ไม่ใช่แกล้งน้องอย่างเดียว นู่นน่ะ โอ้โห เบาๆลูกเบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆ เฮ้ย ใส่เกียร์สอง ใส่เกียร์สองนะ ดึง ดึง ไปส่งน้องบ้านไป โอ้ เข็นเบาๆเดี๋ยวน้องล้มลูก มาเข็นมาเข็นมา โอ้ แรงจังวะไปไป ไม่ถามสุขภาพคนขี่นะครับ
คนนี้ก็อยู่แนว
ไป
ย้ายไปเอาลังหน้าบ้านนะ ลังอยู่หน้าบ้าน ไปตรงนู้น
มาเลยมาเลย มาธาราดึงน้องมาธาราดึงน้องมา
ไป ไป เออไป
ไป ตัวแล้วก็เลี้ยงน้องดิลูกไปไป ไป
ชีวิตมากเดียว
ไปไปไป ใกล้ถึงบ้านแล้ว
โอ้รถความ
โอ้โห
ไป
รถเกือบคว่ำ ไป มารถผ่านแล้วแหม น้องอินเทลใกล้ถึงบ้านแล้วไป ถึงยังระวังเหยียบเท้าน้อง ระวังเหยียบเท้าเดี๋ยว ระวังเหยียบมือน้องไอ้ ไหนธาราได้รถไฟสวยไหม
รถไฟ
ว้าวไหนมาดูซิเดี๋ยวพ่อทำให้
ชอบไหมคะ รถไฟ
มันแกะทางไหน
ง่ายแต่ตรงนี้
เดี๋ยวพ่อแกะให้ไหนเอากล่องมาดูซิดึงออกมา ดึงออกมาดูซิสวยไหม พ่อดึงให้พ่อดึงช่วย พ่อดึงช่วยให้แม่จับกล่องไว้ อันนี้สีอะไร
สีชมพู
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสิลูก เดี๋ยวพ่อประกอบให้มามันยังต้องใส่รางนะลูกมันต้องใส่ถ่านด้วยนะ ไหนถ่านอยู่ไหนถ่านอ่ะ ถ่านอยู่ไหน ไม่มีเลย ถ่านน่าจะใส่มัน ใส่อะไรถ่าน ใส่ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ
นี่ตรงนี้
ไหนเอามาดูสิเอาพอทำให้มา นี่ไง เห็นไหม สวยไหม ชอบไหมครับ โอ้จับมันไว้มันก็ไปไม่ได้เลยเนาะ ไอ้ <laughs> ยกล้อ ไปแล้ว อันนี้มันขนอะไรคะล่ะมันขนหินเหรอลูกมันขนหินกับขนน้ำมันเหรอ ใช่ไหม เอ้าหินหล่น <laughs> พังหมดแล้ว